ก็วันนี้เรามาอยู่กับเซต perk ที่ว่าผมใช้ประจำนะครับ ก็คือด้านบนจะเป็นตะขอหายนะของ แม่อาร์ติก จะทำให้เครื่องปั่นไฟลด 15% เมื่อแขวนที่ตะขอสีขาวนะครับ ส่วน ด้านขวามือจะเป็นสวิตช์คนตายนะครับ เมื่อแขวนผู้รอดชีวิต จะทำให้เครื่องล็อกนะครับ ในกรณีที่เครื่องล็อกก็คือเซอร์ต้องปล่อยมือออกจากเครื่องนะครับ ส่วน perk ด้านล่างก็จะเป็น ตะขอหายนะของพินเฮดนะครับ จะทำให้ติดสถานะเลือดท่วมและเวอร์วะ แต่ถ้าผู้รอดชีวิตฮิลจนเสร็จครับก็จะทำให้ซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟลดลง 9% จนกว่าจะบาดเจ็บอีกครั้งนะครับ ในส่วนใน perk ด้านซ้ายมือครับจะเป็นบาร์บีคิวบวกพริกนะครับ ก็เมื่อแขวนผู้รอดชีวิตบนเสา จะทำให้เห็นคนอื่นที่อยู่ไกลจากตะขอ 40 เมตรนะครับ ซึ่ง combo กันทั้งหมดเลยนะครับ ใน perk ทั้ง 4 ก็คือจะเป็นการแขวน ส่วน perk ด้านบนด้านล่างจะเป็นเสาขาวนะครับ ส่วนด้านซ้ายด้านขวาแขวนเสาไหนก็ได้ครับ ก็ในส่วน Add-on นะครับจะเป็นเวลาในการ recharge ของ blink ลดลง 20% แล้วก็ เพิ่มระยะ blink 20% แต่ข้อเสียของมันก็คือจะเพิ่มเวลาชาร์จ 20% เช่นกันครับ ต่อไปก็เข้าไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ โดยผมจะเอาโมลิเขียวไปด้วยนะครับในเกมนี้ เล่น Nurse มีไม่กี่อย่างนะครับ ก็ 1อย่าใจร้อน 2 blink ตาม blink ตัดนะครับ ก็ ผมก็สอนไม่เก่งนะครับต้องขยันเล่น ในส่วนนี้จะเป็นเสาขาวนะครับ ที่ว่าผมอธิบายไว้ต้นคลิปก็คือ พอแขวนปุ๊บเครื่องจะระเบิดนะครับ โดย perk ด้านบนแล้วก็ จะทำให้เครื่องล็อกจาก perk ด้านขวานะครับแล้วก็จะมองเห็นคน กับ perk ด้านซ้ายด้วยนะครับ ในส่วนเมื่อกี้ จากที่แขวนเสาขาวทำให้เซอร์ ติดสถานะเวอร์วัดแล้วก็เครื่องระเบิดแล้วก็ ล็อกเครื่องแล้วก็ เห็นผู้รอดชีวิตใน40 เมตรนะครับ ส่วนจังหวะแบบนี้เราต้อง blink ตัดเข้าไปนะครับ ส่วนจังหวะด้านหน้านี่ก็คือผมจะใจร้อนเกินไปนะ ส่วนถ้าใครไม่เข้าใจเรื่อง perk นะครับ perk ด้านบนนะครับ ก็คือจะระเบิดเครื่องที่ได้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องด้านหน้า ส่วนเครื่องนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็สื่อปั่นกันไวมากเลยนะ จังหวะแบบนี้ให้เราวิ่งตามไปก่อนนะครับ แล้วเบิ้ลวิ่งใส่ก็จะตีครับ ส่วน ข้างหน้าก็จะเป็นการเดาใจนะครับ เขาจะโดดหน้าต่างนี้แล้วก็บิงตัดไปเลย ตรงนี้มีคนเนียนอยู่นะ ผมหาไม่เจอนะ ก็เลยบินมาเช็คอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับไปที่เสาเลย เพราะเราจะเสียเวลานานไม่ได้นะ ก็ถ้าบิงแถวบ้านเล็กนะครับ ก็ ให้ระวังลงห้องวีด้วยนะครับ ถ้ามีห้องวีนะครับที่บ้านเล็ก เพราะว่าถ้าเราก้มหน้าพลาดนิดเดียวก็จะลงห้องวี ส่วนจังหวะนี้คือเป็นช่วงกลางเกมนะครับ เราซ้ำคนได้ก็รีบซ้ำนะ ซึ่ง perk ด้านขวามือนะครับ นอกจาก จะล็อกเครื่องแล้ว ยังทำให้รู้ว่าเซอร์อยู่เครื่องไหนด้วยนะครับ เพราะมันจะล็อกเมื่อเซอร์ปล่อยมือออกจากเครื่องนะครับ จังหวะนี้เราไม่ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าเกมเป็นของเราแล้วล้มสองแล้วก็เครื่องอยู่ใกล้มากเนี่ย เราสามารถ โซนเครื่องได้ด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลยครับ คลิปนี้เป็น คลิปที่ว่าผมอัดโดยการพูดครั้งแรกด้วยนะครับ แต่ ผมจะบอกว่า ผมอัดเป็นคลิปก่อนนะครับ ก่อนที่จะมานั่งพูด ซึ่ง เป็นอะไรที่ ยากมาก แล้วก็ต้องใช้เวลานะครับ ผมเข้าใจนะครับ ยูทูบเบอร์บางคนเขา ลำบากกว่าจะได้แต่ละคลิป โอเค ก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็ครั้งหน้าหรือยังไง จะได้ทำคลิปออกมา เป็นคลิปดีๆด้วยนะ จังหวะนี้ให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นคนอยู่ ด้วย perk บาร์บีคิวนะครับ ไกลๆนู่น แล้วก็ผมก็บิงไปพอดีผมเจอหลุมด้านซ้ายมือพอดี หลุมเปิดพอดี ผมก็เลยโชคดีไป สตรีมเมอร์ก็อยากเก็บ4เหมือนกัน จังหวะนี้ผมบิงนะ เขาหาย ยังไงเขาก็ไม่รอดแล้ว เขาไม่มีกุญแจ หรือว่าถ้ามีก็ แพทนี้ก็ต้อง ไขกุญแจด้วยนะ หรือว่าผมจำผิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไงก็แนะนำ ไม่ต้องเยอะ สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะ ดูหรือว่ากดไลค์นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ บายครับ